ไปไปนะครับเอ๊ยมันไม่ลบดินหรอกิดอันหรือเปล่าอที่แบบที่เธอเคยเล่นอะไรเป็นแบบไงที่มันมีลินนมันเป็น snap c h a t อ๋อ snap c h a r อืมอื snap s h a r snap ใจพี่เราหิวปะอ๋อก็มรมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็ต้งที่สมัปที่เป็นตัเองก็มันหิวขอโทษครับก็มันหิวบอไปแต่งหน้าเลยมนยไีไม่อายไคมเลยทุกคนในนี้โลเคชั่นเราอยู่ที่แต็มแตมเตมแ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 ตมผมยังไม่รู้เลวจริงปะเห็นไม่เนสะดุ้งแล้วตลกดิ ใครเชื่อมีคนจะพิมอะไรผมไม่รู้จะพูดเลยนไม่ไม่ได้เข้ามาไม่ไดออีโมจิเพราะเราไม่คงไม่สะดวกไปสะดวกอ่านอ่านเลยอ่ะเฮ้ยมันสะบัดหูได้อันไหนเราเนี้ยกี้ผมขยี่ตาแล้วสะบัดหูเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องคาบ้แบบ นี่ไงนังไงนี่ไงคือแล้วอทอาทำอะไรกันละคะพวกเรากำลังทำคนลักรุ่นพ่ออยู่ครับถ่ายดำคลลักรุ่นพ่อนี่อะไรอ่ะแฮชแท็กเรจินโอเคพูดถึงแท็กเมื่อคืนแล้วทุกคนสุดสุดปังมันสุดอ่ะ บอกเลยสุดเฮ้ยกูมีอยู่ในรถได้แต่ว่าทำสุละแบบทำกันไปได้ไม,ไ,ดไม่ท้าแล้วครับพาลังไม่ท้าแล้วเชื่อมั่นในในดอมใช่ไหมในความสามารถใครใหม่ใครครอบครัวของครอบครัวนะครับครอบครัวนี้เอาปุลหน,นีเรียนมาดูพ่อเอาแล้ว,ม,ลวมันเปิดเทอมแล้วหรอมีที่ไหนเรียนบ้างอันตอนเนี้ย เอออยากรู้เหมือนกันเปิดทำร้องเรียนอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าครับแล้วเขาพี่มาสอนไทยมาอาจจะเรียนต่างประเทศเงี้ขอแค่พ่อบอกมาจะหาทำอีกเนะ <c oughs> เออทุกคนแบบก็เวอร์เกินม<ะ>าสิบนาทีเองนะท,นที่เมื่อวานนี้ยร่อยอ่ะปุ๊บไปเลยแล้วไม่ได้หยุดแค่แบบอันดับหนึ่งแล้วเขาไม่หยุดนะแบบอไปต่อ หมื่นกว่าอันนี้ในเอ็นออฟเหลิมเอ็นออฟเหลิมอบใจเอ็นออฟใจขบวนนี้เขาเรียนอะไรนะเขาเรียนออนไลน์กันอยู่อ๋ออ๋อช่วงนี้เปิดเทอมโรงเรียนแล้วใช่ไหมอ๋ออัชยมเหรอใช่ใช่ใช่โรงเรียนโรงเรียนแล้วเมื่อกี้หูมันกระดิกด้วยใช่ไหมโคตรอ๋องเอออ่ะอ่ะอู่กมได้เรียนนะครับ ถึงแม้ว่าเรียนออนไลน์จะเป็นรูปแบบที่ดีนะแต่พี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนเรียนก็คือเปิดไปเช็คชื่อแล้วนอนต่อง่วงใครมาสอนกล้งเิดไม่เช็คหรอวา่าชื่อแล้วกลับลกล้องเปิดไม่ได้ครับบอกไงผมบอกากล้องเปิดไม่ได้ครับแล้วก็แล้วก็แบบปิด<า>ไม้ปิดกล้องแล้วก็หลับเลยแล้วก็ล้วก็หลับไปเลยแบบก็ ออกมาอีกทีในห้องเรียนเหลืออยู่สองคนรับรู้ไกลมิกสองคนรับรู้เลยว่าทำอะไรกันอยู่ลับตะงงเหมือนกันนะว่าสมัยสมัยสมัยเรียนโรงเรียนคือแบบต้องตื่นหกโมงเพื่อไปเรียนคาบเช้าแปดโมงอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบโอ้หอ๋อเมื่อกี้เมือ่อกี้เบรอร์โอเคครับ <laughs> มาพี่ออกไปเอาผมคุยต่อค<ฮ>ะือ ไม่แต่ว่าในความชี้เกียตทุกคนก็ต้องตั้งใจเรียนไปด้วยครับผลการเรียนจริงๆแล้วมันไม่สําคัญหรอกแต่ว่าในประเทศนี้ค่านิยมยังอยู่ที่ผลการเรียนอยู่ใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเกตมันไม่สําคัญหรมไปอยู่ที่ตัวคนแต่ว่าทุกการสมัครงานการสมัครสอบก็ใช้เกตหมดเลยมันทําเป็นพูดแบบนั้นหรอพกนี้นหัวดสักทีดิวะ รีวิววิศวะหน่อยรีวิววิศวะเออเป็นสาขาที่ดูดีครับภาพแรกตอนเข้าไปเรียนจะต้องตั้งใจเรียนนิดนึ่งพอเรียนไปสูงๆก็แนะนำให้หนีไปไม่ควรจงหนีไปจากวิศวกรรมศาสตร์เ <c oughs> ขาบอกนี่แหละพ่อฉันเมื่อกี้ผมไปด่าทำไมด่าระบบค่านิยมมา จริงเหรอมกลายเป็นคนตรงๆมาแล้วเหรอก็นี่ไงสายานักมวยไงข่าวพูดว่าอะไรสายานักมวยอะไรไม่รู้ว่าคนตรงๆตรงนี่พี่เอามาจากไหนแล้วครับก็มึงด่าไปขับไปสิบสิบตรงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยาตอนหูมันกระดิกมันต้องขยับมันต้องขยับหัวไม่ใช่ ขยับตาเออนี่ตาเหลือกแล้วนะจะพักค้างนะแบบไปถ่ายซีรีสนะ์แล้วรอบสี่ประกาศแล้วเอใช่วันนี้อวยพอได้เด็กๆหน่อยที่เขาแบบประกาศว่าได้มาหาลัยที่ไหนฮะยินดีกับเขาหน่อยคอนเกรสิฝากความยินดีกับคนด้วยเธอ มายินดีก่อนยินดีอนโอเคยินดีกับทุกคนที่สอบติดสอบติดแต่ว่าอะไรนะในรอบนี้้ลยนะครับซึ่งจริงๆไม่รู้เราก็ระบบนี้มันคือระบบอะไรเราไม่มันยังเป็นแอดมิชชั่นอยู่หรือเปล่าก็ยินดีครับในความสําเร็จก้าวแรกบางคนอาจจะผิดหวังในช่วงชีวิตนี้ก็ไม่เป็นไรมันยังไม่สายกันไปยังมีโอกาสอีกปีหนึ่งนะถ้าแนะนําให้แบบเลือกเรียนที่ไม่ชอบกับดอกดอกปีหนึ่งมันก็ไม่เสียหายอะ่ะมันหลายคนคิดว่ามันเสียเวลาชีวิตแต่ ถ้าคุณเสียปีหนึ่งแล้วคุณได้สิ่งที่ต้องการในปีหน้ามันจะคุม้มแต่ถ้าสมมติว่าดรอปไปปีอีกปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ก็แนะนําให้เรียนฮนะแนะนำแนะนำแนะนำให้เรียนนะอยากรู้มีคนสอบติดมสวปหมมีคนติดมสววิศวะคอมหรือเลปล่าครับเฮ้ยร <H ee> <y> ายงานตัวไหนครับตอนนี้รายงานตัวถ้าคุณเข้ามาคุณจะมีสามารถเจอผมได้อีกปีหนึ่งนะครับ เพิ่ออีกสองปีเลยอาจจะเรียนไม่จบไม่ได้สิไม่ได้ไม่ได้ต้องเก่งในโยมพี่ว่าได้เก่งในโยมปะไม่ไม่ยังััยงไม่จบเลยพี่อ้าวเหรอเลยสองปีโอ้มีรุ่นไหมมีอยู่โอ้ยโอ้ยมีรุ่นเก่งในโยมแล้ววะแล้วรับพร้อมกันหมดเลยนะเอาละ พี่เย็นเรียนมสวเหนื่อยไหมคะมันเกี่ยวอะไรกับว่าที่ไหนจะเหนื่อยลรืมันก็เหนื่อยทุกที่่นแหละรเรียนนะตนแต่ถ้าเกิมดมองว่าเรียน,นยในเฉยแบบไม่ต้องทําอะไรไปด้วยมันก็ไม่ยากเกินเ,<อ>เกินคําว่าเหนื่อยหรอกมันคือมันคือสิ่งที่ทุกคนตั้งมาตอนเราขี้เกียจแต่มันก็เลยบอกว่าเหนื่อยจริงแค่ไปนั่งเรียนในห้องแอร์แบบนั่งเล่นโทรศัพท์ให้จบคาไปอ่ะอาจริงๆมาอะไรมันเป็นแบบนี้จริงๆคุณแบบไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องให้รู้เรื่อง คือเข้าไปจะรู้เองว่าอาจารย์คนนี้สอนไม่รู้เรื่องอาจารย์คนนี้สอนรู้เรื่องถ้าคนไหนสอนรู้เรื่องปุ๊บเราก็ตั้งใจบางคนเขาแค่สอนแบบเปิดสไลด์ไปอะ่ะอันนี้ผมพูดความจริงนะไม,ไม่ไม่มีแบบมหาลัยเนี้ยดีนะอาจารย์สอนรู้เรื่องไหมทุกที่เรียวปะทุกที่รจริงๆเขาเปิดสไลด์อ่านสไลด์จบปุ๊บมาที่ติดไปอ่านหนังสือสอบเองม,<า>มันคืออย่างนี้จริงๆก็นั่นแหละตอนสอบก็ทำไม่ได้ไปหาข้อสอบเก่ามาดูเยอะ รุ่นพงรุ่นพี่มีก,ก็ถามไหมครับแล้วมันจะเปรี้ยวข้อบนอีกอะแต่ว่าผมคงต้องไปแต่งหน้าทำผมแล้วบา,บายๆครับ